สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ seven2 Channel เองเนี่ยผมแล้วนี่นะฮะ seven2 Channel ก็อยู่กับงานเรื่อง My Hero Academia กับหัวข้อ One for All ทุกรุ่นนะตอนนี้ให้ความร่วมมือกับเดกุแล้ว และมังงะในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยถึงใบหน้าอีก 2 รุ่นนะฮะที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผย ต้องบอกก่อนว่านะตอนนี้มังงะเรื่อง My Hero เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการฝึกฝนและการเฉลยเนื้อหาพอกันแล้วเนื้อเรื่องนะตอนนี้เนี่ยจึงได้น่าติดตาม อย่างที่เราได้มีการทราบกันว่านะตอนนี้ทุกอย่างของโลกเนี่ยมันเริ่มผิดเพี้ยนไปแล้วฮีโร่นะตอนนี้คนบางคนนะฮะก็ไม่ค่อยศรัทธากัน พวกเขานะฮะจึงได้มีการหยิบปืนและหยิบอาวุธเนี่ยมาต่อสู้กันเอง แต่ก็อย่างว่านะฮะเรื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดกันได้ มังงะในตอนที่ 310เนี่ยก็ได้มีการให้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการต่อสู้กับคนที่เขาไม่ไว้ใจ เนื่องจากว่าเหตุการณ์วันนั้นมันฝนตก แก๊งที่ได้มีการโจมตีมาเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าโอ้โหมันมืดแล้วมันมองไม่เห็นด้วยเนาะจึงได้คิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยคือศัตรูเว้ยจึงได้มีการเข้าจู่โจม แต่ความจริงแล้วเธอคนนั้นเนี่ยไม่ใช่วายร้ายเลย เพียงแค่ว่าตัวเธอนั้นตัวสูงแล้วก็ตัวใหญ่ผิดปกติ ในวันที่มีฝนตกอ่ะจึงทำให้การมองเห็นนะมันมองได้ยากมากขึ้น บวกกับที่คนกลุ่มนี้นะฮะไม่ได้มีการอพยพไปเนื่องจากว่าเขาคิดว่าการปกป้องตัวเองนะตอนนี้ไว้ใจได้สุดแล้วเขาเนี่ยจึงได้มีการจู่โจมมั่วนะฮะด้วยความระแวง แต่ก็ยังโชคดีนะฮะที่การโจมตีครั้งนี้เนี่ยไม่ได้บาดเจ็บอะไรสาหัสมาก เพราะว่าเดกุเนี่ยก็สามารถเข้ามาระงับการเกิดเหตุได้ทัน และยิ่งกว่านั้นนะฮะตัวเธอเนี่ยได้มีการสบถออกมาว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะ หมายถึงความวุ่นวายของโลกใบนี้นะตอนนี้คือเรียกได้ว่ามันโกลาหลมาก และในมังงะตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเดกุนะตอนนี้ตัวเขาค่อนข้างยุ่งมาก แต่ผมเนี่ยเอะใจอยู่คำหนึ่งเว้ยคือคำพูดของเดกุที่ได้ถูกแปลโดยมังงะพัดอะคือเดกุนะฮะได้มีการฝากเธอคนนี้เนี่ยผมไว้กับออไมเดกุได้พูดออกมาว่าออไมรบกวนช่วยพาหล่อนนะไปที่หลบภัยด้วยนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะผมคิดว่าเดกุเนี่ยควรจะใช้คำว่าเธอมากกว่าในการเรียกอะและออไมนะฮะก็ได้มีการโยนข้าวกล่องให้กับเดกุและตัวของเดกุนะตอนนี้เขายุ่งมากนะถึงขนาดที่ว่าเขาไม่มีเวลามานั่งกินข้าวเลย แล้วผมว่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเว้ยนะตอนนี้คือออไมทำข้าวกล่องให้กับเดกุอย่างนั้นเหรอเพราะว่าเดกุเนี่ยก็ได้มีการพูดกับคุณออไมที่ได้รับข้าวกล่องด้วย แสดงว่าออไมเนี่ยทำข้าวกล่องให้กับเดกุกิน อันนี้คือใช้ชีวิตคล้ายๆกับผัวเมียกันเลยนะเนี่ยและในมังงะตอนนี้เนี่ยเราจะทราบว่ากลุ่มของฮีโร่นะตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสของ All for One รวมถึงสมาพันธ์วิลเลนตนอื่นอีกด้วย อย่างที่เราได้มีการทราบกันว่านะตอนนี้ชิการาคิเนี่ยได้มีการถูกปลูกถ่าย All for One ไปแล้ว แต่ All for One ที่เขาได้มีการปลูกถ่ายไปอ่ะยังไม่สมบูรณ์ 100% เลย ดังนั้นแล้วนะตอนนี้เนี่ยผมคาดว่าชิการาคิเนี่ยอาจจะกำลังปลูกถ่าย All for One อยู่ หรือไม่บางทีแล้วเนี่ยอาจจะมีการปลูกถ่ายที่มันสมบูรณ์แล้ว เพียงแต่ว่านะตอนนี้กำลังฝึกฝนในการใช้งานอัตลักษณ์ All for One เท่านั้นเองอย่างย้อนกลับไปเนี่ยในการต่อสู้ของชิการาคิกับเดกุในศึกนั้นนะจะเห็นเลยว่าชิการาคิเขาได้รับผลกระทบในภายหลังของการต่อสู้นะเนื่องจากว่าร่างกายเขานะตอนนั้นนะไม่สามารถรองรับพลัง All for One ได้ สุดท้ายแล้วนะตอนนี้เนี่ยผมคาดว่าคนที่ได้มีการออกไปฝึกอะไม่ได้มีเพียงแค่เดกุหรอกแม้แต่ชิการาคิเองนะตอนนี้เขาก็ต้องมีการฝึกฝนด้วย และโลกนะตอนนี้คือวุ่นวายมากจากเมื่อก่อนเนี่ยที่มีสัญลักษณ์สันติภาพอย่างออไมอะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยก็เริ่มพังหมดแล้วถึงขนาดที่ว่าบันโจเนี่ยต้องพูดออกมาเลยว่านี่มันยุคช่วงต้นของยุคเหนือสามัญชัดๆหลายคนอาจจะงงนะฮะว่ายุคอะไรกันวะเดี๋ยวเรานะฮะจะมาขอพูดขยายของยุคนี้ในช่วงหลังละกันและในมังงะตอนนี้นะฮะก็ได้มีการเฉลยใบหน้าที่เราได้มีการสงสัยแล้วว่าชายคนนั้นคือบาคุโกแน่ๆนะตอนนี้ก็ได้มีการเฉลยปรากฏว่าใบหน้าเหมือนสัสๆคือเหมือนมากต่างกันเพียงแค่แบบรอยแผลเป็นตรงช่วงหน้าของผู้ใช้วันฟอร์ออเท่านั้นเองคุณลองดูแววตาดูทรงผม และดูอาวุธตรงมือดิ คือโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าโคตรเหมือนนะ และแล้วก็ได้มีคำพูดแรกเนี่ยหลุดออกมาจากผู้ใช้วันฟอร์ออรุ่นก่อน หลังจากที่เขาสองคนเนี่ยได้มีการเงียบมานาน ตัวเขาได้มีการเล่าถึงยุคสมัยที่เลวร้าย นั่นคือยุคที่ออฟอร์วันนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงและสมบูรณ์ ซึ่งมันแตกต่างจากยุคนี้นะ เนื่องจากว่าในตอนนี้เนี่ยชิการาคิอาจจะเห็นได้เลยว่าตัวเขานะตอนนี้มีการปลูกถ่ายออฟวันที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดมีการพูดถึงยุคนะตอนนั้นเนี่ยคือทุกอย่างนี้แม่งพังมาก เพราะถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยอัตลักษณ์ของออฟวันนะฮะมันคือการขโมย เขาได้มีการขโมยจากคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาให้อีกกลุ่มหนึ่งและคนพวกนั้นเนี่ยจึงได้กลายเป็นริ้วล้อของ All for One และหลังจากนั้นอำนาจของ All for One เนี่ยก็ได้มีการขยายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งลีเดอร์ก็ได้เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้และอนาคต มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะงงนะว่าลีเดอร์คือใครวะลีเดอร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชื่อของฮีโร่ซึ่งเขาก็น่าจะเป็นผู้ใช้วันฟอร์ออที่กำลังหันหลังให้อยู่คนที่มีใบหน้าคล้ายกับบาคุโกและในตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าผู้ใช้วันฟอร์ออรุ่น 1 รุ่น 2 และรุ่น 3 เนี่ยเขาทั้ง 3 คนเนี่ยอยู่ในยุคเดียวกัน และเขาก็ได้มีการร่วมมือกันในการปราบ All for One แต่มังงะตอนนี้นะฮะก็ไม่ได้มีการเฉลยว่าทำไมผู้ใช้รุ่น 1 รุ่น 2 และรุ่น3เนี่ยถึงได้อยู่ในยุคเดียวกัน ทั้งที่ความจริงแล้วถ้าเกิดมีการส่งต่อจากรุ่น 1 ไปรุ่น2เนี่ยพลังของรุ่น1นะครับควรจะหายไป ซึ่งณตอนนี้นะมีทฤษฎีอยู่ 2 อย่างนั่นคือพลังวันฟอร์ออนั้นสามารถใช้ร่วมกันได้ 3 คน ผมหมายถึงในยุคนั้นนะกับอีกข้อหนึ่งคือรุ่น1เนี่ยได้มีการส่งต่อให้รุ่น 2 ไปก่อน และเขาเนี่ยก็ได้หมดสิ้นพลังและรุ่น2นะฮะก็ได้มีการส่งต่อให้รุ่น 3 และรุ่น 2 ก็หมดสิ้นพลังของวันฟอร์ออพอภาพจากมังงะในตอนนี้นะฮะจะเห็นได้เลยว่าทางฝั่งของรุ่น 2 และรุ่น3เนี่ยกำลังเข้ามาช่วยโยอิจิหรือผู้ใช้วันฟอร์ออรุ่นแรกนั่นแหละทำให้เราได้เกิดความสงสัยว่าทำไม 3 คนนี้เนี่ยถึงได้มีการพบหน้ากันล่ะทั้งที่จริงๆแล้วอะมันควรจะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอะมันไม่ควรจะพบกัน 3 คน แต่เนี่ยจากคำพูดคือเหมือน 3 คนนี้นะฮะรวบรวมพรรคพวกก่อนจะไปสู้กับ All for One และให้ตายเถอะมีอยู่ฉากหนึ่งนะฮะที่ทางฝั่งของรุ่นหนึ่งเนี่ยได้มีการย้อนไป คือเราเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจากท่าเดินที่ได้มีการเดินเข้ามาช่วยรุ่นหนึ่งอ่ะคือท่านี้แม่งโคตรเหมือนบาคุโกแหละเหมือนกับแบบไอ้พวกแบบนักเลงเข้ามาช่วยคนอ่ะและท่าในการจับอาวุธเนี่ยคืออย่างเหมือนส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นบรรพบุรุษของบาคุโกหรือไม่ก็เป็นพวกญาติอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็เพราะ2คนนี้แหละที่ได้เข้ามายื่นมือและช่วยโยอิจิไว้และรุ่นหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการบอกมาว่าจุดกำเนิดของวันฟอร์ออคือความนึกคิดที่ไม่ยอมสยบต่อพี่ชายเขาซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่จุดกำเนิดแต่มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดนะตอนนั้นรุ่น 2 และรุ่น 3 ไม่เข้ามาช่วยสรุปสั้นๆเลยคือรุ่น1เนี่ยมีพลังวันฟอร์อออยู่แล้วแต่เขาเนี่ยไม่ได้มีการใช้งานมันไว้จนกระทั่งทางฝั่งของรุ่น 2 และรุ่น 3 เข้ามาช่วยคือนะตอนนั้นรุ่น 2 กับรุ่น3เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอัตลักษณ์วันฟอร์ออนะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้มีการรวบรวมพรรคพวกในการต่อต้านกับ All for One อยู่และผมคิดว่า 3 คนนี้เนี่ยคือ 3 เสาหลักในการต่อต้านกับ All for One ในยุคแรกและในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้มีการคิดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกอย่างต้องจบลงที่ยุคของมิโดริยะและนะตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเฉลยต่อแล้วว่ามิโดริยะนะตอนนี้เขาได้รับการร่วมมือจากวันฟอร์ออทุกรุ่นโดยใบหน้าปิดท้ายของมังงะที่มิโดริยะกำลังกินทงคัตสึอยู่กับคำพูดของผู้ใช้วันฟอร์ออที่หน้าคล้ายกับบาคุโกตัวเขานะฮะได้พูดออกมาว่าฟังนะเจ้าหนูจากตรงนี้ไปจะเร่งให้เร็วขึ้นและจากคำพูดนี้หมายถึงว่าจากนี้ไปมิโดริยะเนี่ยจะต้องฝึกฝนตัวเองให้เก่งมากขึ้นกว่าเดิมคือโดยส่วนตัวแล้วนะตอนนี้เนี่ยมิโดริยะนะฮะสามารถเหมือนกับคุยได้เป็น call center เลยอะแบบทำอะไรผิดคนนู้นก็ให้คำแนะนำคนนี้ให้คำแนะนำอะเอาจริงแบบนี้มิโดริยะนะฮะจะสามารถฝึกได้ไวมากขึ้นเพราะว่าผู้ใช้รุ่นก่อนนะก็ได้มีการฝึกเกลาความสามารถเข้ามาแล้วและเขาก็ได้มีการส่งต่อให้มิโดริยะดังนั้นถ้าเกิดมีจุดไหนผิดพลาดเนี่ยตัวเขาก็น่าจะสามารถบอกกับมิโดริยะได้และต่อมานะฮะจะมาขอพูดถึงในผู้ใช้วันฟอร์ออรุ่น 2 และรุ่น 3 เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมตอนแรกเขาได้มีการหันหลังให้เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่า เขาเนี่ยควรให้ความร่วมมือกับมิโดริยะดีหรือเปล่า และสาเหตุของความคิดนี้คือเขาสองคนเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าในยุคก่อนที่เขาได้มีการพบเจอมาออฟวันเนี่ยแข็งแกร่งมาก ถึงขนาดที่ว่าในการกำจัดออฟวันนะต้องใช้หลายชีวิตมากมายเป็นฐานในการเหยียบขึ้นไป ดังนั้นแล้วในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็คงไม่แตกต่างอะไรจากครั้งก่อน สิ่งที่ไม่น่าหนีได้คือต้องมีคนอีกมากมายที่จะตายลงไป และสุดท้ายบั้นปลายการต่อสู้เนี่ยมีเพียงแค่แพ้หรือชนะ ตัวเขานะตอนนี้เนี่ยกำลังลังเลว่าเดกุจะสามารถโค่นออฟวันได้หรือเปล่า แต่ก็ได้คำพูดของรุ่นหนึ่งนะฮะที่ได้มีการพูดปลุกใจ เนื่องจากคำถามที่ได้มีการถามไปว่า คิดว่าทุกอย่างนะจะจบลงที่เจ้าเด็กนั่นจริง ๆ อย่างนั้นเหรอ ซึ่งรุ่นหนึ่งนะฮะก็ได้มีการพูดบอกไปเลยว่าใช่ และจากคำพูดเดียวของรุ่นหนึ่งนะฮะก็ได้มีการแปรเปลี่ยนทุกอย่าง ตอนนี้นะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าผมขอให้ leader ผู้ใช้วันฟอร์อที่คล้ายกับบาคุโกเนี่ยเขาจะไม่มีอัตลักษณ์ระเบิดนะพอถ้าเกิดเป็นงั้นเนี่ยไม่นานเดกุเนี่ยจะมีอัตลักษณ์นี้พอถ้าเกิดเป็นงั้นแล้วเนี่ยผมสงสารบาคุโกว่ะกลัวบาคุโกจะน้อยใจเนื่องจากว่าเขานะตอนนี้เนี่ยยิ่งตามเดกุไม่ทันอยู่ แต่ว่าจากรูปนะฮะที่ได้มีการหยิบอาวุธเข้ามาจ่อเนี่ยคือมันคิดแตกต่างจากระเบิดเนี่ยไม่ค่อยได้ อาจจะเป็นการยิงพลังเพลิงหรือยิงพลังไฟเนี่ยพอเป็นไปได้อยู่ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมอยากให้เป็นเหมือนกับ The Movie เลยในตอนที่เดกุได้มีการแบ่งพลังให้กับบาคุโกะอ่ะพอถ้าเกิดทำงานได้เนี่ยผมคิดว่าการต่อสู้เนี่ยน่าจะแลสูสีมากขึ้น แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าทำได้หรอกเพราะในตอนก่อนนะฮะยังพูดอยู่เลยว่าเดกุคือรุ่นสุดท้ายเดี๋ยวเรามาอ่าน comment ในตอนนี้กันบ้างดีกว่าเริ่มจาก comment แรกมันจะเท่มากถ้าเกิดเดกุนั้นไม่กินหมูทอดอยู่กองทัพเดินด้วยท้อง ทุกคนรู้ว่ารุ่น 2 นั้นคือบาคุโกที่มีรอยบากอยู่ตรงหน้าเดกุกับ Stand ทั้ง8ของเขาเหมือนมากนี่มันญาติคัดจังหรือเปล่าแต่แบบโคตรร้าวใจเลยส่วนคนนี้เนี่ยผมให้เป็น top comment จากเดวิดคุงแอบตกใจนิดๆที่รุ่น 2 รุ่น 3 นั้นอยู่รุ่นเดียวกันสงสัยรุ่นแรกคงพยายามในการส่งต่อพลังให้หลายคนเลยกลายเป็นแบบพี่ชายมั้งแต่ล้มเหลวและมังงะตอนหน้าของ My Hero งดนะสาเหตุเพราะว่า Golden Week คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ